สบายดีป้าลุงสบายดีลูกสบายดีทู ทูงามๆ อุ้ย ขึ้นมาจ้ะตัวลงไปยังน่ะ มาไว้ เอา เอาเต้าขี้หัวเต้าเต้า ไปบ่ไปบ่ อืมได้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  สบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีเออยิ้มหวานก่อน ทูกันทูกันทูโอ้ อืมยายหน่อย ยายป้อม เฮ็ดหยังอันนี้ล่ะเฮ็ดหยังลูก ตูบีไปโรงเรียนแล้วป้าลุงวันนี้ไม่อ้วนมันไปส่ง ใช้บิวเลย ไปแช่นะไปแช่นะ ไปตู้ป่ะ นี่ เอามาเชื่อเอ้ยนะมา เอามาลูกเอามา เอาไปคล้องคอไปให้ยัง เอามาพี่ ไวไวไว เอามาจะไปหอยไปให้เอ้ยมา เอานุ่งด้วยนุ่งเชื่อเอ้ยด้วยค่ะ นุ่งมึงด้วยมาพี่ไม่ชอบให้มา ชอบเขาชอบเขาแขนมานั่น นุ่งดู เชื่อเอ้ยบิวขี้ให้ได้นี่นะ ให้น้ำเสือตัวนี้เลยพี่น้องไอ้มือนะ ไปแล้วปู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 ตุยตุยไปเลย สบายดีอีกรอบเด้อปะดุงเด้อเว้ย หนาว กินข้าวปุ้นเด้อปะดุง
ปุ้นหรือขนมจีนจ้า
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
สบายดีเนาะป้าลุงหมดทุกคนทุกคน ข้าวปุ้นแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเอง
หนาว
ซื้อมา
หนาวแห้งพี่น้องเลย สวัสดี
ซื้อมาตลาดนัดบ้านเฮาไปไตแงนขึ้นตะกล่อง ไปไตแงนแท้
โมแมน มันก็พอดี อ่า
อืม อุ้ยตาย โอ้ยกินข้าวปุ้นเด้อ นี่ ซื้อ ซื้อเขามา เพราะว่าเฮ็ดกับมันเรื่องมากหลายอย่างเนาะเบิดหลายกว่าซื้อกิน แต่ว่ามันก็ บ
จับ
มันก็สิบ่คัก ซำมัน
เนี่ย
เอาเฮ็ดกินเอง
คุณตีนไก่นะเคยเฮ็ดกินเนาะ
อืม
แซ่บเลยพี่น้อง
อากาศก็สิหนาวแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นหยังคือเห็นสะท้องใส่เสื้อแขนยาวสองมื้อเลย
สองมื้อนี่หนาวแบบหนาวเย็นนะทั้งลมทั้งเย็น
ปกติ มันลมมันแม่นว่านั่นดอกหนาวแต่ว่า ใจข่อยน่ะมักมักอากาศแบบนี้ล่ะจ้ะ ปกติสะท้องสิบ่ใส่เสื้อแขนยาวเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อเช้านี่ให้เพิ่นไป ส่งลูกสาวพี่น้องเอ้ย
พักข่อย
พาเขามือจับเลย ส่งลูกสาวลูกสาวแก เก้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าจะเอาตีนบ่สะจับ จับได้จับแม่
หายคือเก่า
ให้คือเก่าคือเดิม บ่มีหยังเปลี่ยน แค่เปลี่ยนคนไปส่ง
ปะลุงว่า อันเป็นน้ำหยังเด้เนาะว่าต้องถามแบบว่า สาวคู่เบิ่งแล้วก็ถามอันน้องหมู่ในห้องเบิ่งว่าเป็นหยังบ่แกล้งน้องบ่หรือว่าสาวคู่ให้บ่หยังประมาณนี้หั้นนะ
ก็ถามอยู่ได้ล่ะเพิ่นก็ว่าบ่
ถามเลยพี่น้อง
โตเพิ่นเองเพิ่นก็ว่า
น้องน้องบิวก็ตอบว่าบ่มีไผให้สาวคู่ก็ใจดีอยู่บ่ได้ให้
บ่ได้มีไผให้นะ
ถามเป็นหยังเป็นน้ำใจ
เพราะว่าน้องบิวนี่สิบอกแล้วเนาะ
อืม ถามว่าเป็นหยังเป็นน้ำใจเพิ่นเอง เพิ่นบอกแล้วพี่น้อง
เพิ่นอยากให้เองเพิ่นว่า
ยังให้เอง แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่ว่าให้ จุดธูปอันจุดธูป
จุดธูป
เทียน
จุดธูปจุดที่อยู่
แล้วก็
ธูป
ลองบ่ายเบิ่งอันอันในโรงเรียนเบิ่งเด้อนะ
เทื่อเนาะลูกสาวเนาะ
แต่ว่าแบบลานป้าลานป้าเรื่องยานนั้นเพิ่นว่าเห็นผลเพิ่นว่าเนาะแบบว่ามันมีแบบเจ้าที่เจ้าทางอยู่หันบ่เนาะ ก็ลองเบิ่งว่าได้แต่ผู้เชื่อเราก็ว่านะ เฮาก็แปลกอยู่เนาะ แต่ว่าแปลกแบบว่าเป็นหยังคือว่าคิดฮอดเฮาหั้นนะ อยากมาแบบกอดไว้ อย่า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 
มาพี่มาพี่
แม่เห็นบ่แม่นะฮัลโหล แม่
โดย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด พี่ บ่ต้องเป็นตาบ่ต้องเป็นตากล้องแม่เออ พี่มานั่งอยู่พี่มานั่งโต๊ะพี่ อยากบ่มานั่งโต๊ะจ้ะมานั่งโต๊ะ นี่ อืมเด้อเด้อเด้อแม่ให้เด้ออยากบ่ ขอก่อน ทูก่อน
แทงมือก่อน
เก็บคนตุนดำคนนาวเลย
แทงมือก่อนจุ๊บก่อน
ไม่ไปเลย
แทง
อืมเย็นเลยเอ้ยปากจนเย็น แซ่บบ่ บ่ลงเร็วๆบ่ลงนั่งแล้ว ไม่ไปหาเสือยามนอนมาเสือยามอุ่น บ่ลง นี่บ่บ่ลงนะ คือกับพ่อบนคืนพ่อตั้งแต่นั่นใส่ยา เวลาเวียน
บอก
ใส่สามเทื่อ ขาเสื้อ
เจ็บปวดบ่
อืม อย่าเฮ็ดเด้อ ฮัลโหล บิเจน อยู่ไหน
อืม
เออถูกแล้ว
เจน
เจ้าละ
อืมค้างค้าง เจน
คือจาน
เออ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 
จานอยากเช่นเนาะ
ไป
เอาเลยตั้งไว้หันพระ แล้ว
เจน บาย ห้องแม่ด้วยห้องแม่ด้วย ห้องแม่ด้วย แม่ จังดิ เห็นยังว่าแม่น่ะ
เข้าห้องประตู
ออกแล้วเองก็อยู่เลย
กินข้าวเช้า
เนาะมันจะออกมา
แทนอันแทนข้าวด้วยนะ
จักอยู่ดิ เห็นไปอยู่แล้วบอกเขาแกล้งเลย
ห้องดูห้องดูคนน่ะพี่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 ข้างหลัง ห้องเออนี่นี่กล้องนี่
ตู้เอ้ยจ้ะ ตู้เอ้ย
บ๊ายบายประตูกัน
ตู้เอ้ยอ่า
พูดประตูอยู่
อ๋อบายบายบาย บายบายบายไปจับ
อย่าเฮ็ด
บาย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 
อย่า แน่ อ้าวนี่น่ะจอ
เรื่องเนี่ย หามีหูเพิ่นแล้วบาดนี่จิกอยู่ มีหูเพิ่นกับประตูแล้วบาด
ว้ายมันก็หนักจอยอ้วนเลย
กองหนัก
ดื้อ จักปั๊บหน้าจอหน้าล่างอีกโอ้ย อืม นี่ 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 เอาไงให้เอาไง เอาใส่มือใส่มือ
ใช้มือ
ใช้มือ มือใช้ ยุ่งมากมือน่ะ ติดคอ เบิ้ลจะติดมือจ้ะเจ้า จะแกะออกอ่ะ ฟัง ฟังเลย
เข้มนักมัน
ใส่น้ำตาลอีกเนาะ
อืม ไม่ระวาย
เหยียบเหยียบ อืม เอาเลย กินมัน อ่าจะจะเสือแม่ไว้ค่ะ เด้อหยัง ไปไส ไปไปตู้นอนไปตู้เด้
นอนน้ำตู้บ่
อย่าเด้อ
นอนน้ำตู้แป๊บนอนแป๊บ
ให้แม่มเด้อุ้ยพ่อแม่ข่อยเอ้ย แม่เติมพริก
ตัวคนเนาะ
อืม เจ้ามันจะบายบ่ทอง
ใช่
พระเจ้า
อืม
มันคือบริหูอย่างเนาะ ว่าคนโตคนตาย
อืม ข้อยก็บ่ฮู้กัน
นี่มันน้ำปลาฮัดเลย
อืม กินน้ำกันได้อปะลูก เอาเรื่องเจ้าสิกินนะ
แล้ว
นี่อยู่แนวกินของบ่อยาก
ตับเลย
อืม
ตับ ตับหมูเพราะอันนางบิวซื้อมา
เฮ็ดให้กิน
กับหมักคารา ใส่ช่องฟิตไป ปลาพิงแล้วไปก็ได้เจ็ดโมง
อืม
มันจะออกไปแล้วมาเลย
เจ้าอยู่บ้านสิเป็นเพื่อน
อืม
อันนั้นเอาอยู่
อืม
เห็นบ่
ใช่
วันนั้นล็อกประตู
น้ำคือวันบอก
นั่นตัว มาล็อกประตู ลม ลมแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยามลมเนี่ยเป็นตาย้านเนาะเอาตึงตึงตังแบบเสียงยามดึกๆอะนะ
อืม สีเข้มๆ
อืม มันเข้มน้ำนัว
ต้องใส่น้ำตาล ถ้าแม่นข่อยกินใส่น้ำตาล เอฟ ซี บางคนมื้อนั้นเม่นข่อยว่า น้ำข้าวปุ้นคือใส่น้ำตาลนำ แล้วแต่คนมักเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่ใส่ก็มีแต่ว่าสาวทองนี่ขาดบ่ได้
อืม
เป็นหยังก็อย่า
แต่ส่วนหลายเพิ่นก็คือเห็นเพิ่นใส่อยู่
เนาะ
แต่บางคนแบบบ่มักหวานก็ใส่น้อยเนาะ
มี มีคนเม่นนะ ว่า เป็นหยังคือใส่น้ำตาลนำอิหยังซี้นะ
เจ้ากินแบบนี้บ่หรือว่าเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดมือเฮือนอัน
แต่บัวนะ
อืม
อืม
คือใส่ น้ำตาลนำเพิ่นว่าก็แล้วแต่คนมัก
แม่
บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าไปบางเฮือนน่ะส่วนหลายเพิ่นเห็นเพิ่นใส่อยู่เนาะแต่ว่าใส่ใส่บ่หลาย
ใส่อยู่ ว่าใส่คู่คน แต่ว่าส่วนตัวสาวทองมันบ่ใส่บ่ได้
อืม
คือว่าแล้วเราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่คือว่า แล้วแต่คนมักเนาะบ่แม่นว่าสูตรไผสูตรมัน มีหยังใส่นะ
เป็นก็แซ่บได้ใส่น้ำตาลเนาะ
อืม
ออกหวาน
ผู้เพิ่นบ่มักหวานก็น้ำยาปลาเนาะ
ๆอืม เรื่องไปกินตามห้างเพิ่นยังมีอันน้ำตาลให้เนาะ
อืม ถ้าน้ำมันบ่ใส่เพิ่นก็ต้องมีน้ำตาลให้
อืม
เพราะบางคนเขาก็บ่มักน้ำตาลเด้ น้อยคนแหละข้อยว่าบ่มักน้ำตาล
อืม แล้วคือเห็นบ่ได้ข่อยแซ่เจ้าเบิ่งตายนึง บ่กินข้าวมาปีนึงอ่ะ
เราเป็นหยังมัน
อืม
เราเป็นหยังมัน
เป็นหยังเราดูแลสุขภาพแล้ว กินแต่ เรากินแต่ผักแต่แบบปลานะ
ได้เฮ็ดไปเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด ก็ดีต่อไผต่อมันก็ สุดท้ายก็ตายคือกัน ข่อยนี่สิกินให้มันแซ่บมันนัวข่อย เกิดมาให้มันสุดสะ ชาติหน้าชาติในบ่ฮู้ว่าสิได้เกิดหรือบ่ได้เกิดข่อยเห็นไปคือ เห็นแต่ขี้ฝุ่นไผผู้คน ว่าใดก็ว่า ก็สิกินแต่ว่า ก็บ่ได้ว่ากิน จนเกินไปเฮาก็สิหากินแต่โตที่เฮามัก
อืม
โตเฮากินแล้วเฮามีความสุข คนคุมื้อนี้ตายไวคือหยัง ตื่นมาเช้าเห็นหน้ากัน ได้อยู่นำกันจังว่ายังนะ เห็นหน้ากันตั้งเทื่อย่างไป ตายกับไผสิฮู้เนาะ
อืม
คนซุมื้อนี้ล้มลงไปมันตายแล้ว
จิปอบมันหลายดิ
อืม
นี่ก็มีตัวตายตัวแทนนะ
อืม
ที่ไปมานี่
ถ้าบ่แท้มันก็อยู่แถวต้นไม้ต้นตอกแล้วบ่มีเจ้าของ
อืม
มันปอบเสื้อ
แต่นี่มีนี่
ปอบเสื้อบางเทื่อ คืออันนี้เราเฮ็ดบ่ได้หวาน
อืม เดี๋ยวเข้มเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเพื่อน้ำมันเด้เพื่อตอนมัน
อืม
แต่ว่าถ้าสะท้องเฮ็ดเองนะสิออกหวาน หวานนัว
ข้าวตีนไก่ใส่เนาะ
อืม
พี่ก็ไปตอนนั้นแซ่บเนาะ ยาป่า เอาเกลือมา ที่ก่อนมีบ่
อืม กินแล้วก็เกลือมาน้ำอันนี้แหละคนมีบุญ กินแล้วเรือน้ำมันกระจกเข่าใส่
อืม
มากิน
กี้ว่าทั้งจานจานกระปุ่นเนาะจานน้ำกระปุ่นว่าสิ
กินเขา
กินกับข้าวพี่น้องเลยดี นี่จานแบบนี้เลยนี่
อันนี้ไปให้มา
อืม อย่างกินสิแซ่บแล้วจ้ะแบบว่ากอยกับข้าวปุ้นกินข้าวกับข้าวปุ้นนะตะกี้เนาะแบบนี้แหละแบบนี้เลยนี่อ้วนมีเส้นมีผักมีหยัง
อืม อืม จานบ่อิ่มติเอ้ย
อืม เนาะกับกี้เนาะซื้อปุ้นเส้นบ่ได้ซื้อได้ซื้อกับปุ้นมุน
อืม คุณมุนสองพันติ
อืม
ถุงหนึ่งเนาะ
อืม
ตะกี้โลโลหนึ่งห้าพันบ่
อืม หาพันกาซ้ำสิกินดิ
เอ้ามันมันหายากเด้
อืม
มื้อนี้ก็หายากอยู่ว่าเพิ่นว่าเงิน มันตะกี้น่ะ ไปก็แต่ยังน้อยนี่ไปไปบุญไปกิน สองคนน่ะ มันเทื่อได้อยู่พันหนึ่ง
อืม
ตะกี้คนละห้าร้อยกีบ
ทุกองค์คนละถุงดิ
ได้ ได้สองพันนี่ว่าว่าเพิ่นได้หลายแล้วสองพัน
อืมหาพันเธอเป็นเศรษฐีบ่
โอ้ห้าพันนี่ว่าว้า มันพ่อแม่ใจดีแท้
อืม ใส่กันด้วยมัน
ชิมมือแซ่บคือเก่าล่ะ
อืม
แซ่บคือเก่า
ใส่กัน
อืม ให้มันคุยขึ้นเนาะ
อืม
มันจังได้กินหลาย
ไป ยกมากัน
ไปดิ ที่ได้มีทั่วก็ ขวดหมดขวดทั่วกับน้ำปูน
มีหยัง
เขาไม่ได้ให้จะไป โอ้ย โอ้ย เจน เฮ็ดนังนะเฮ็ดนังนะ เอามามามาให้แม่มาลูกมา ดื้อคักเนาะ โอ้เอามาให้แม่บ่ มาว้าปวดหัวเจ้าของ มา เอาไปใช้นะเอาไปใช้นะ เอามามามาให้แม่มาลูกมา แมงเด้อแมงกัดคอเด้อไปพูดน่ะ มาแม่แมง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 